สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เชิญชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นฝีมือช่างหลวงนะครับ มาให้ท่านสมาชิกได้ชม และศึกษาองค์นี้นะครับ ถือว่ามีความงดงามนะครับ และสมบูรณ์ครบถ้วนในองค์ประกอบที่สุดอีกองค์หนึ่งนะ ได้แก่มวลสารหลักที่เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยสุกนะครับ และมวลสารรองๆนะต่างๆครบถ้วนเช่นผงพุทธคุณนะครับ และทองคำบริสุทธิ์ก็มีให้เห็นนะฮะ ผสมอยู่ในองค์พระนะครับ ก้อนพระสมเด็จเก่า เม็ดทรายเงินทรายทองนะครับ ผงตะไบเงินผงตะไบทองนะ อิฐแดง ก้อนแดงก้อนดำ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ขอบข้างปีแยกเป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ใหญ่ของช่างหลวงนะครับ ที่มีรายละเอียดพิมพ์ต่างๆให้พิจารณาอย่างครบถ้วน เช่นองค์นี้นะฮะ เป็นพระประธานนั่งนะครับ เอียงด้านซ้ายเล็กน้อย พระเกศเรียวยาวจรดซุ้มนะครับ ทรงกลวย พระพักตร์ผลมะตูมนะครับ ไหลปีกกา ซอกรักแร้สองข้างก็ด้านซ้ายองค์พระสูงกว่าด้านขวานะครับ ท่อนแขนข้างซ้าย องค์พระทิ้งดิ่งลงมา ข้อศอกหักเล็กน้อยนะครับ และด้านขวาข้อศอกวาดโค้งสวยงามนะครับ ลักษณะของฐานทั้งสามชั้น คมขวานฐานสิงห์และข้อฐานชั้นกลางนะครับ การโยของเส้นซุ้มทั้งสองข้าง ขอบกระจกซ้ายและขวา กรอบกระจกหรือเส้นวาสนานะครับ ด้านซ้ายองค์พระนะครับ ลงมาจุดเส้นซุ้มตรงกลางแขนซ้าย พื้นของผนังเส้นซุ้มนะครับ สูงต่ำไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ อายุความเก่าก็คาดการณ์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับ โดยพิจารณาได้จากอะไรบ้างนะครับ สภาพเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ ที่แห้งมากจากกาลเวลาแต่ยังมีความหนึบนุ่ม
Wow.
ให้พบเห็นซึ่งเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ร่องรอยแตกปริแยกเป็นธรรมชาติเห็นไหมคะ ดูดิครับ ลึกตื้นนะครับ ขอบข้างกลายความสุดอ่าเห็นไหมทำให้เกิดความหดตัวของปูนที่มีมากด้วยตามระยะเวลาที่ผ่านไปนะครับ การยุบย่นของผิวด้านนอกนะครับ มากขึ้น ตามเวลาที่ผ่านไปของใหม่จะไม่มีการยุบตัวเนื้อจะบวมนะฮะ แต่องค์นี้นะครับมีความเหี่ยวแห้งหดตัวยุบแยกย่นเป็นธรรมชาติ การย่อยสลายของอินทรีย์ตามตามสภาพอุณหภูมิสูงต่ำนะครับ ความชื้นในขณะเวลาที่ผ่านไปบ่งบอกความเก่าได้เองนะครับ เห็นไหมฮะ มีหูซ้ายข้างเดียวนะครับ ลำไหลเล็กน้อยนะครับ ฝีมือช่างหลวงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยงาม การหลุด ของก้อนมวลสารขนาดเล็กเมื่อเวลาผ่านไปทำให้เกิดการหดตัวนั่นเองนะครับนี่ หลุดออกจาก ผิวเนื้อปูนนะครับเกิดรูพุนรูปลายเข็มต่างๆด้านหลังก็มีมวลสารครบนะครับมีแร่ทองคำบริสุทธิ์นะครับความแห้ง มีเนื้อเนื้อเกินเกิดขึ้นนะครับมีเนื้อแดง มวลสารต่างๆขอบข้างปีแยกเป็นธรรมชาติที่สวยงามบางจุดก็ยังพอให้เห็นบ่งบอกถึงความเก่าอย่างดีนะครับนี่มีแร่น้ำตาลผงพุทธคุณต่างๆที่อยู่องค์พระนะครับมีความสวยงามอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ค่อยๆติดตามรายละเอียดดูไปนะครับผมแล้วก็ ดูพุทธลักษณะที่สวยงามอีก องค์หนึ่งก็ว่าได้นะครับเป็นฝีมือช่างหลวงนะครับทั้งด้านหน้าด้านข้างนะครับขอบปีแยก เป็นธรรมชาติที่สวยงามนะครับพิมพ์ทรงก็ เกศคดเล็กน้อยนะครับร่องแขนจะลึกนะครับขอบซุ้ม ซุ้มครอบแก้วนะครับมีการหดตัวม้วนเข้านะครับมีการหดตัวนะครับปีแยกเป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับแล้วก็มีเนื้อเนื้อเกินนะครับมีมวลสารเก่าเข้ามานะครับแล้วก็มีผงเม็ดดำเม็ดแดงนะครับผงเม็ดดำก็คือเศษผงก้านธูปนะครับแล้วก็มี แร่เหล็กไหล แร่ทองคำบางสะพานเห็นไหมครับ มีแตก รานสวยงามที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าแตกลายงาช้างหรือลายสังกะโลกนะครับนี่มีแร่เทา มีจุดเล็กๆนะครับมีเศษปูนเศษไม้นะครับที่บ่งบอกถึงคราบกุนะฮะแล้วก็ ร่อง ร่องแขนนะครับมีใบหูเล็กน้อยนะครับ ขอบซุ้มครอบแก้วก็มีการหดตัวนะครับ เข้าไปข้างในมีเนื้อเกินขอบข้างปีแยกนะครับเรียกรอยรอย รอยการตัดตอกนะครับแล้วก็ขอบข้างในปริแยกเองธรรมชาตินะครับที่สวยงามมี เม็ดสีน้ำตาลบ่งบอกถึงพระลีลากำแพงเพชรนะครับนี่พระ นี่ซุ้มซุ้มกอนะครับกำแพงเพชรเห็นไหมฮะ มีคราบราดำมีพระสารีริกธาตุนะครับแล้วก็เหล็กไหลเงินยวง โอ้เยอะแยะมากมายนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ